เย้พี่น้องช้าง โอ้เย
Moment, move, move, move little.
้
Okay.
โอ้ไปเต้นได้ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่าอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้ว่าจะไปท่าตูมกันว่าจะไปหมู่บ้านช้างหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็เข้ามาซื้อมะละกอเสร็จพี่น้องจ๋า นี่บรรยากาศมันเนี่ยเย็นต้องใส่เสื้อกันหนาวพี่น้องจ๋าได้ยินเสียงนกกาว่าวบ่ เนี่ยเข้ามาอยู่หลังบ้านตรงนี้มีมีอะไรนะ ผึ่งนะพี่น้องผึ่งมาเฮ็ดห้างดีจนว่าพี่น้องจ๋าเนาะ เห็นไหมพี่น้องจ๋าดีจนว่าเดี๋ยวเราจะไปอันนั้นกันนะพี่น้องเนาะไปขึ้นรถกันน้องเขยจะมารับพี่น้องจ๋าน้องเขยจะมารับไปเที่ยวดีใจหลายไปเที่ยวหมู่บ้านช้างว่าซั่นไปเราให้คุณแม่มาล็อกบ้านล็อกอะไรก่อนพี่น้องจ๋าไปไป พ่อก็แต่งโต้แล้ว เย็นดีเนาะมื้อนี้เนาะ
เสือสามโต้เลยนี่
ตั้งแต่เสื้อตั้งสามตัวนั่นพาพาเอามาให้ปีที่แล้วพี่น้องเห็นบ่ ก็ได้ใส่อยู่โอ้ยเพิ่นใส่รองเท้าเกิบใหม่เขา คอยซื้อมาให้พี่น้องนี่เห็นบ่
ยางโก้
พวกยางอันรองเท้า Converse All Star ได้ทางใครทางมันเด้อนี่ original ของแท้เด้อพี่น้องเด้อ คอยซื้อมามาให้ใส่ พี่น้องจ๋า
เออ
ใส่ได้บ่ล่ะใส่เป็นบ่ล่ะรองเท้า
ใส่จังซี่แหละ
<laughs> พี่น้อง ใส่รองเท้า Converse บ่อย่างดี Where we go today?
Today we go to the elephants.
Elephant อะไรอะ
To the elephant school.
Elephant Village.
The village, yes.
อืมโอเค ไปพี่น้องไปวิมขึ้นรถ
ไปยี่ดิ
นี่แหละรถเฮา <laughs> You sit here with my sister.
แล้วอีบีบีไปใส่
รถเนี่ยรถอิหยังก็พี่น้อง
ไปบ่ เห็นมันบ่
<laughs> นางงาม นางงามครับนางรถรถบรรทุกพี่น้อง
บ่นั่นบ่เห็น
<laughs> ไปเที่ยวกันไป
บ่เห็นคน
พี่น้องจ๋า โอ้ยเสือสาดขึ้นใหญ่แท้รู้สึกนั่งเดี๋ยวนั่งหาสิบคนเหมือนเดิมนี่นะ <laughs> ไปแล้วลูกทุ่งแห้งธันวาเราจะไปไหนกัน
ไปไป
ขอดังๆฮะ
ไปช้างไปดูช้างไปดูช้างครับ
ฮะ ไปดูช้างครับ ช้างไม่หลายบ่
บ่ครับ ไปจะเบิ่ง
<laughs> ท่านว่า <laughs> นั่งรถมาลูกทุ่งแห้งพี่น้องผ่านทุ่งกุลาผู้นั้นงัวหลายๆผู้นั้นเห็นงัวบ่ พี่น้องมาถึงแล้วหมู่บ้านช้างมีช้างด้วย
บ่ได้สร้างสร้างเต็มอยู่ ช้างไม่ใช่สร้าง
เขาจะมีเขาขายมีป้ายด้วยนะ
ช้างไม่ใช่สร้าง
พี่น้องมาถึงแล้วเด้อนี่ หนาวพี่น้องหนาว <laughs> หนาวจนว่าครับอันนั่งรถมาพักกันหนาว ประมาณ ยี่สิบ กิโลจากหยังก็จากทางเข้าที่จะไปสุรินทร์ท่าตูมนะพี่น้องนะ ยี่สิบ กิโลนึกว่าลึกแต่ว่าลึกอยู่นะ ในทางเข้าเห็นช้างอยู่ตรงนั้นพี่น้อง เห็นช้างในในในทุ่งนาด้วยพี่น้องเราไปดูกันนะพี่น้องจ๋าตื่นเต้นหลาย มาหอดแล้วมาเร็วๆนางงามไปเบิ่งช้างคนนะ ไปเบิ่งช้างไปเฮาปะ เย้พี่น้องช้าง อย่าเข้าไปไกลเลยด้วยจ้า กุ๊กกูกุ๊กกู นี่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  เพิ่งอาบน้ำมาแน่ๆเลยสวัสดีครับ อันนี้เพิ่นเอาอันนี้ให้ช้างพี่น้อง
เอาเข้าไปเลยวันที่แสดงสิบโมงแล้วเด้
สิบโมงเจ็ดโมงแล้วนี่ตอนนี้
เก้าโมงกว่าแล้วครับ
เย้พี่น้อง นางงามเคยเห็นช้างบ่ No, it's just a small one. It's just a big one. You see the the elephant in the in in the farm in the in the bush บุรีไหม You don't see. ไป ไปเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อตั๋วมันสิขายแล้ว Oh, this one. Wim, you have to go buy ticket. Hello. ฮะ ไปซื้อซื้อตั๋วราคาเท่าไหร่ไปซื้อ ช้างพี่น้องช้าง อ๋อเบิงเบิง ไปพี่น้องมาซื้อตั๋ว อันนี้ตั๋วด้วยพี่น้องเลยผู้ใหญ่ห้าสิบบาท ผู้ใหญ่ชาวไทยห้าสิบบาท ฝรั่งหนึ่งร้อยบาทเด็กน้อยยี่สิบบาทเด็กเล็กสิบบาทพี่น้องไป ไปซื้อเร็วๆจักคน
ตลกกันไปกิน เออบ้านแกตลกดูละ
เสือ
เจ๊น้อยมาเออ
หาคน
หาคน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หนึ่งเด็กสอง อะไร เจ็ดสิบบาทใช่ไหม เจ็ดสิบบาทครับรับบัตรด้วยครับคุณยาย
หาคน สามร้อยสิบบาท
มีสิบบาทไหมครับ
Have ten บาทไหม ยังไปเบิ่งทางใดนะหม่องเขาแสดง
ครับจากสีเขียวข้างในครับผม สามร้อยสิบบาทเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทอนเจ็ดร้อยครับ
โอเคไป
ขอบคุณครับ
มาไปเร็วๆ this way เอามา พี่น้องเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะแสดงทุกวัน ทุกวันเลยนะสิบโมงเช้าแล้วก็บ่ายสองพี่น้องจ๋า นี่จะดูช้างเดี๋ยวจะมาลอดท้องช้างกันนะพี่น้องเนาะ เย้ พี่น้องมีแต่ช้างเต็มไปหมดเลย พี่น้องเห็นบ่ช้างมีแต่ช้าง ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า โอ้ยช้างน่ารักมากเลย ฮัลโหล จับมือนะเฮ้ยเพิ่งจับมือด้วยเลย
ออกหน่อยครับรถเขาจะเลี้ยวครับคุณพี่ครับ
ตัวใหญ่แห้งคนน่ะท่านว่ายางมากเลย มันนี่บรรยากาศดีดีพี่น้อง
ลูกเบิดสางมันเอาหัวมาไก่มือ
จ้า เห็นบ่ ตรงนี้ชื่อปลายลานแสดงช้างพี่น้อง พี่น้องดูต้นนี้สิ เขาบอกว่าเป็นต้นสาระแม่บอกว่าเป็นต้นสาระดูดอกเขาสวยมากเลยพี่น้องจ๋า เห็นบ่
ลูกปืนใหญ่
อุ้ยสวยจังเลยพี่น้องดูสิ สรรพคุณในสมุนไพรสามารถเป็นยาขับลมสมานแผลห้ามเลือด แก้โรคผิวหนังแก้ผุพองโรคซิฟิลิสโกโนเรียโรควัณโรคท้องร่วงบิด โรค อักเสบโรค โรคหูอักเสบใช้แก้ท้องเสียท้องร่วงเป็นต้น นี่พี่น้องดอกเขานะนี่เป็นช่อเขานะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีใบ
ต้นตูมใหญ่ลูกตูมใหญ่
นี่พี่น้อง
หรือสาระบาง
สวยปะ
เดี๋ยวมันถามอยู่
เย้ไปแล้ว
เดี๋ยวเขามาเก็บเอาเอง
อย่างเร็วดิแท้ <laughs> เออน่ารักจังเลย
ถ่ายรูปกับช้างมาลอดท้องช้างได้ครับ ได้หมด โมเม มาลอดท้องช้างได้นะครับ
หลอดต้องสั่งมาค่ะ
ลอดลอดกับช้างได้ครับแต่มึง นี่นั่งง่วงนี้ถ่ายรูปได้นะครับโอ้ยสู้ เออ
เย้พี่น้องพญวิมสิไปไทย อันนี้สิบบาท
มา
มาถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อนั่งถ่ายรูปกัน
เออขอบคุณครับ
Sit down on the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  note
ให้เขายกมาอย่างเงี้ยยกยกไม่มาอย่างเงี้ยยกขาขวาขึ้นอย่างนี้นะครับ
เอายก ยกนะ จับเชือกนะดีๆนะแล้วว่า <laughs> โอ้เย
ฮึ โมเมนต์ move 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 little โอเคเอ
้ โมบริเตนเด้อหนึ่งเดี๋ยวขอถ่ายรูปกันเด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อหนึ่ง
ได้หมดครับเดี๋ยวช้างกอดด้วยปะ
กอดด้วยกอดด้วยกอดด้วยเอ
กอด กอดเอว เอาลูก
<laughs> สร้างกอดเด้อเดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งเด้อโอเคสร้างเงียบพี่น้องเอาหนึ่งสอง สาม โอเค โมเมน้องโมเมว่าซั่น
โมเม
His name โมเม
โมเมจ้า โอซูโมเมจ้า
You can touch touch the nose โอ้ยพี่น้องค่อยๆค่อยจับเบิ่งนะ
จับได้ครับ ลอดได้นะครับลอดท้องช้างได้นะครับสะเดาะเคราะห์
โอ้ยเนื้อเขาเนื้อเขานุ่มมากเลยนะ
ลอดเอาสิ่งไม่ดี ลอดเอาสิ่งไม่ดีออกครับ
ฮัลโหลน้องโมเม พี่น้องจ๋า
พาลูกพาหลานลอดท้องได้นะครับเก้าสิบเก้าบาทครับ
ไปแล้วไปนั่งรอเดี๋ยวค่อยออกมาอีกปะ
มาถ่ายรูปช้างได้ครับมานั่งงวงถ่ายรูปได้นะครับ